สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จสุปูสุคนครับมามาแล้วครับพี่น้องมาแล้วผู้ใดมาครับ น้องเอื้อครับ สวัสดีค่ะมาแล้วเตรียมพร้อมมื้อนี้มาขึ้นคอนเสิร์ตเป็นมื้อแรกแม่นบ่น้องล่ะ
แม่นค่ะ
เขาตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นแห้งค่ะสั่นตั้งแต่แต่งหน้า
คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับหมอลำเพลินปีแรกครับพี่น้องผลงานจะเป็นยังไงรอพี่น้องรอติดตามในช่วงตอนนี้เป็นว่าช่วงบ่ายโมงเนาะช่วงนี้
จ้ะ
แต่งตัวตั้งแต่โมงนี่แหละแต่ง
ตื่นมาตั้งแต่แปดโมงค่ะ
แปดโมงเลยตื่นเต้นแห้งนะ
ตื่นเต้นแห้งมันก็บ่หลับ
อืมอืมมื้อนี้ปะทะกับรถแห่สามคันเด้แล้วก็หมอลำวงใหญ่อีกวงหนึ่งคือสาวน้อยลำเพลินโชว์
ค่ะ ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าพี่เจนก็จะมาเจนไทยรถแห่พี่ออยราเชนมาสั่นตื่นเต้นบ่สู้บ่
ตื่นเต้น สู้สุดใจค่ะ
ย่านบ่บ่ย่านแน่นอน
บ่ย้านแต่ว่าตื่นเต้นจนสั่นกันเลย
เฮ้ยจะว่าสิสั่นนี่ยังชิวๆสบายๆอยู่นำรถแห่ลำเพลินเสด็จนี่สบายๆเดี๋ยวอันนี้สาสิพาบ้าดอกสิพาพ่วงดอกอันนี้สาสิพาเฮ็ดดอก
ค่ะ
มีหยังปล่อยเต็มเลยพี่น้อง เอฟ ซี รอรอชมเด้รอชมหลายเพิ่นทักมาในช่องอ้ายไปไลฟ์สดเมื่อคืนนี่เพิ่นก็ทักมาหลายเออน้องน้องเอื้อสิมาบ่สิมายามใดมาไปอิหยังสิเพิ่นถามหลายเด้
ค่ะ
ฝากผลงานพี่น้องเว้ากับพี่น้องแหน่
ค่ะฝากพี่น้อง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยค่ะเด้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของอีพ่ออีแม่ เอฟ ซี แฟนคลับของวงเด้อค่ะน้องเอื้ออิงออนมื้อนี้สิทำสุดความสามารถค่ะฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อขอบคุณ
ผ่านบ่ผ่านก็ประเมินเอาพี่น้อง
ค่ะ
เนาะว่าเป็นตาได้ไปต่อหรือสิได้พ่อซ้ำนี้ว่าซั่นแต่ว่าก็ผ่านอยู่ดอกเบื้องต้นไม่ได้พูดว่าผ่าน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 แต่ว่าเบื้องต้นลุกโอเคลุกผ่านเหลือการแสดง
ค่ะ
เหลือเสียงเดี๋ยวให้พี่น้องประเมินเอาว่ามันสิออกมาในรูปแบบใดเนาะก็เพิ่งมามื้อแรกพี่น้องก็อย่าเฝ้าตัดสินดีเขาเอิ้นว่าไงวะเขาบอกว่าไงวะดีก็อย่าเฝ้า
หายก็อย่าฟ้าวตีค่ะดีก็อย่าฟ้าวย่องฟังหูไว้หูก่อน
หาเออหายก็อย่าเฝ้าตีดีอีกก็เฝ้าย่องเออโอ้ยว่าบ่เป็นเว้ยบ่แม่นหมอลำ
ค่ะ <laughs>
มั่นใจเต็มที่บ่มื้อนี้
มั่นใจค่ะ
สิเอาอีหยังมาฝากพี่ฝากน้อง
สิเอาการแสดงเอาความสนุกสนานความเป็นเจ้าของเนี่ยค่ะความขี้ดื้อมาฝากพี่น้องทางบ้านืค่ะ
อ มจิดื้อให้มันเป็นธรรมชาติ
จ้า
มาอยู่แล้วเขาเอิ้นว่าไงวะคือให้มันเป็นตัวของตัวเองไหมอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนเฮามาแบบใดเป็นจังซั่นไปตลอดเบิ่งตัวอย่างอีหลาอีหลาอุ๋งอิ๋งเนี่ย
ค่ะ
เราเป็นจังไดเราก็เป็นจังซั่นโกโก้จังไดเราก็โกโก้จังซั่นเราเป็นตาฮักจังไดก็เป็นจังซั่นคือบ่ต้องโอ้ยอิหยังแต้มดิ
สอนฉันว่า
<laughs> ปัดออกตัวโอ้ยก็เลยสิตอดเลยสิโปก่อนนั่นล่ะเออก็เลยแบบว่าเฮามาจังไดเฮาแบบว่าเอออยากให้แบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ดูแลลูกสาวหลานเนี่ยน้อยกว่าหมู่เนาะยี่สิบเอ็ดเนาะ
แม่นค่ะ
อืมลูกสาวหลา อันใดก็สู้เต็มที่โอ้เฮ็ดจังได๋สิฮอดแปดนาทีไงบัดนี้ บ่ทันได้สามนาทีเลย
<laughs> จักสิว่าไปจั่งใดเนาะ
เอาสาลายไปโลดเว้าจั่งใดพี่น้องก็เบิ่งคือเก่าล่ะ
<laughs> ถ่ายไปเบิดเด้
เอาฝากไอ้พี่น้องเป็นตาแพงบ่พี่น้องฝากดูแลหน่อยเด้ออืมก็สิอยู่ได้ได้บ่ได้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ว่าสิช่วยเชียร์ช่วยดันทำใดเนาะอ่าสิมีชื่อเสียงไปทางหน้าบ่สิเป็นจังไดบ่แต่เพียงแต่ว่าได้ยินพี่น้องคอมเมนต์เห็นอยู่แม่นบ่ในคอมเมนต์อ่าคลิปเล็กที่ว่าคลิปเปิดตัวมือมาปฐมนิเทศ
ค่ะ แม่นๆค่ะเข้าไปอ่านหมดอยู่
เพิ่นดันขึ้นวงใหญ่เด้
โอ้
เออเพิ่นดันขึ้นวงใหญ่เออใส่ใส่ชุดเพชรยาวๆฟ้อนนำเพิ่นเดี๋ยวอืมเดี๋ยวต่อไปก็สิได้มีโอกาสได้ใส่ชุดเพชรเพราะว่าทีมรถแห่หลายๆคนจังวรชัยสิอ้ายวรชัยเราเป็นหัวหน้าทีมของนักร้องเนาะนักร้องเราก็สิพาน้องๆไปเนี่ยล่ะกับพลพลากรกับอานิสานั่นล่ะไปมันสิมีช่วงขึ้นวงใหญ่อยู่วงใหญ่ช่วงรถแห่แล้วก็อยู่ฮอดจนฮอดเต้ยลาจนจบพู้นล่ะแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่ากำลังเฮาสิถึงบ่เพราะว่าคันงานหนักนี่เสียงส่วนใหญ่สิหมดเดะ
ค่ะ แม่น
มันสิเสียงหมดคันเฮาเฮ็ดงานดึกๆว่าใช่มากก็แอบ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 คือกันมันต้องดูแลสุขภาพหนึ่งต้องออกกำลังกายนำถ้าเฮาสิลุยวงใหญ่ต่อนะต้องเตรียมความพร้อมของร่างกายแต่ว่าถ้าถ้าเฮาดันขึ้นวงใหญ่ถ้าเฮาได้ขึ้นวงใหญ่ชื่อเสียงมันก็สิมาไวเพราะว่าพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เพิ่นส่วนใหญ่จะอยู่วงใหญ่หลายอ่าของรถแห่ก็ส่วนหนึ่งอหย่างประมาณนี้พร้อมบ่พร้อมลุยบ่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงถอยบ่
พร้อมค่ะ บ่ค่ะ
คิดว่าสิถอยบ่บ่ย้านแม่นบ่
ค่ะ
ถ้าว่าไปวงใหญ่ก็บางเทื่อก็มีความลำบากแหน่เดะการเดินทางเพราะว่าลำซิ่งนี่เล่นเล่นจบคือเฮากลับบ้านนอนแม่นบ่
แม่นค่ะ
แต่นั่นคือต้องสอดแจ้งเดินทางต่อเดะถ้าช่วงบ่มีงานสาวเฮาสามารถไปวงใหญ่ได้นั่นล่ะแต่ว่ามันก็สิลำบากแหน่จักหน่อยแม่นแท้อยู่ในกรุงเทพกรุงไทยเด้อมันบ่ค่อยมีหม้องอยู่หม้องเซา
อืม
นั่นล่ะเอาประมาณนี้อ่ะไปเรื่อยๆเฮาเหลืออีกสามนาทีพี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อเอามีแนวเว้าบ่เว้าซอยอ้ายแหน่บ่เป็นหยังดอกเฮาสองคนนี่ล่ะแข็งๆเลยพี่น้องโอ้ยผู้สัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์บ่เก่งผู้เว้าก็บ่เท่าเว้าบ่เก่งปานใด
เต้น <laughs> แม่น
แม่นบ่เหี่ยแตกเหี่ยแตนแล้วเดี๋ยวนี้อืมอ่ะฝากเว้าไปโลด
ก็ฝากฝากพี่น้องนำเด้อค่ะเด้อเพราะว่าหนูบ่ทันได้เคยอยู่ในสังกัดหรือว่าอยู่นำวงใหญ่จั่งซี้ค่ะส่วนแม่นค่ะส่วนตัวแบบว่าก็รับงานอิสระร้องนำร้านนำหยังแบบเล็กๆน้อยๆมาตลอดค่ะบ่เคยอยู่ในสังกัด
แบรนด์ใหญ่เนาะแบรนด์ใหญ่อืม อืมเป็นจ็อบอิสระทั่วไปคือยังบ่ทันได้มีชื่อชั้นติด
แม่นค่ะ
แบบในทำเนียบแบบว่าศิลปินเนาะเดี๋ยวต่อไปอาจหาเข้าตาบอสโจก็สิเห็นหามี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 พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าบ่แน่อาจจะได้เป็นนางเอกหนังหรือนางเอก เอ็ม วี อิหยังไปซั่นเด้ละครสั้นอิหยังซี้นะเพิ่นว่า
คือบ่กล้าฝันไกลตลอด
เอ้ยมันวาสนาไผวาสนามันเด้บอกบ่ถูกเดะน้องเฮาก็ต้องแบบว่าถ้าทำเฮ็ดให้เฮ็ดให้เพิ่นเห็นน่ะเฮ็ดให้เพิ่นเห็นอืมแล้วก็ ประมาณว่าจั่งใดวะ เพิ่นบอกหยังหรือว่าอิหยังก็เก็บเอาบ่ต้องแบบว่า ไม่ต้องมีปฏิกิริยาตอบโต้ไหมรับฟังเอาอย่าเป็นคนถ้ามาอยู่แบบเนี้ยอยู่กับคนหมู่มากพยายามอย่ามีอีโก้ผิดถูกรับฟัง
ค่ะ
แบบพูดให้มันคุยกันได้ให้มันบอกกันได้นะอหย่างประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะรุ่งเองแล้วก็ที่สำคัญไปลามาไหว้นอบน้อมอ่อนน้อมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นฮักแล้วก็การแสดงก็คือเต็มที่เต็มที่บ่ต้องยักบ่ต้องยั้งบ่ต้องกักเพราะว่าเราเป็นศิลปินอาชีพแล้วเราไม่ใช่นักเรียนฝึกหัดพ่อที่สิอายโอ้ยเอาไหมมันว่าบ่ได้หน้างานของเราคือหน้างานคือทำงานแล้วคือเป็นอาชีพแล้วเราต้องปล่อยเต็มมีเท่าใดใส่ให้เต็มที่เลยอย่าไปกักนะพี่น้องก็สิได้เห็นอิหยังกับความขี้ดื้อติ
แต่ว่า
ซ่อนความขี้ดื้อไว้อยู่แม่นบ่เนี่ย
ส่วนแต่ว่างานแรกจะสิดื้อออกมันสิตื่นเต้นซะเด้
บ่ยบ่ต้องตื่นเต้นเดี๋ยวบอกคนสิพาเฮ็ดดอกเดี๋ยวแหลมสิพาเฮ็ดแหลมสลันพลพลากรเปลี่ยนชื่อเป็นแหลมสลันแล้วแต่บาทดอกว่าอันนั้นก็ได้บ่ทันได้เห็นมาอยู่ทันได้โทรหาอยู่อ่ะจังนั้นก็ไปเตรียมความพร้อมเดี๋ยวจังนั้นก็สิให้ทีมนักดนตรีกันมาครบแล้วก็สิเซ็ตเซ็ตเครื่องดนตรีก็สิซ้อมเบิ่งจักหน่อยวอร์มวอร์มเบิ่งจักหน่อยเบิ่งทางกันเนาะเดี๋ยวพี่น้องรอติดตามช่วงบ่ายสามเป็นต้นไปแต่ยังไม่รู้ว่ารถคันไหนจะได้เล่นก่อนระหว่างรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จหน่วยที่หนึ่งรถแห่ลำแพนเต้ยเสด็จหน่วยที่สองหรือไทยรถแห่คันไหนเล่นก่อนพี่น้องรอติดตามทางไลฟ์สดครับมีไลฟ์สดหลายๆช่องทางครับทางวันนี้น่าจะเป็นจูดี้หรือเปล่าไม่จูดี้ก็ภูไทยสตูดิโอสองอาจารย์เนี่ยหรือช่องอาจารย์โอเต้ยเสด็จลำเพลิน Official กาซิไลน้ำครับฝากพี่ฝากน้องไว้ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามกีฬากลางบ้านแพงครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ